รถ Nissan X-Trail ปี สองพันสิบห้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
ฝนดาวตก ซึ่งเป็นฝนดาวตกเจมินิที่มีปริมาณ
รถ Nissan X-Trail เข้าตรวจเช็คตอนเก้าโมงยี่สิบสองนาทีนะครับ
มาด้วยอัตราการตกสูงสุดถึงร้อยห้าสิบต่อชั่วโมง
test ภายในรถ พัดลม speed แรงสุด นะฮะ รถเพิ่งเปลี่ยนตัว blower ไปเดือนกรกฎานะครับ เจอปัญหาหลังจากนี้ก็คือตู้แอร์น่าจะหมดอายุ แอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ไม่เย็นแล้วก็เติมน้ำยา เติมน้ำมันคอมให้ใช้ วันนี้เข้าตรวจเช็คตามคิวนะครับ ปรับความเย็นไว้ที่ ยี่สิบห้า นะครับ
จะเริ่มสังเกตได้ตั้งแต่ช่วง สอง เมื่อ
รถ ใช้งานไปแล้วนะครับ สองหนึ่งเจ็ดหกหกหนึ่ง หรือ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรครับ
ช่วง โตสมานะแต่เฮาบ่หันมาได้เพราะมันมี ทัศนวิสัย บอกค่อยดีนะเจ้า ในระหว่างนั้นจะคมนี้เจ้า อากาศกำลังเย็นพอดีช่วงนั้น
อุณหภูมิเช้านี้ภายนอก ยี่สิบเจ็ด องศา ในรถเย็นได้ สิบสี่จุดเก้า นะครับ พัดลมหม้อน้ำทำงานปกติปิดแอร์ครับ ปิดแอร์ พัดลมหยุด คอมหยุด เปิดแอร์ครับ คอมทำงาน พัดลมทำงาน ด้านหน้าก็มีคราบนะฮะ เดี๋ยวจะได้ถอดแผงแอร์ออกเช็คดู เดี๋ยวจะได้ถอดแผงแอร์ออกเช็คดูนะครับ เป็นคราบฝุ่น คราบน้ำ หรือว่าเป็นคราบน้ำยารั่วนะฮะ ปิดแอร์ครับ ปิดแอร์คอมหยุดนะฮะ เปิดแอร์ครับ คอมทำงาน ตอนนี้ปรับความเย็นสุดนะฮะ ในรถเย็นได้อยู่ สิบเอ็ด องศา ค่าความร้อนก็อยู่ประมาณ สองร้อย สองร้อยสิบ นะครับ ตอนเช้านะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศา เปิดพัดลม สปีด หก นะฮะ ปรับน้ำยาที่ สิบแปด นะครับ ความเย็นได้อยู่ที่ สิบเอ็ด องศา เก้าโมงสามสิบนาทีครับ ยี่สิบหก องศา เดี๋ยวช่างจะได้ ตรวจหาจุดรั่วซึมภายในระบบแอร์ครับ ช่างเริ่มลงมือถอดแผงแอร์นะครับ ถอด คอมแอร์ ภายในช่างเริ่มลงมือถอด เพื่อยกหน้าปัดออกนะครับ ชุดตู้แอร์นะครับ มีอะไหล่รอพร้อมบริการ นะครับ
ช่างจัดการถอดแผงแอร์ออกมาค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าตัวแผงแอร์ของแท้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ได้ เขาจะย้ำมาแบบนี้ค่ะ ด้านบนก็จะย้ำมาแบบนี้ค่ะ ไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้ ก็จะเห็นสภาพด้านหน้าของแผงหม้อน้ำค่ะ หลังจากที่ถอดแผงแอร์ออกมา ก็จะเห็นว่ามีฝุ่น มีเศษดิน เศษใบไม้เล็กๆ อุดตันแผงหม้อน้ำไปเยอะเลยค่ะ ทำให้การระบายความร้อนออกได้ไม่ดีค่ะ เดี๋ยวช่างจะได้จัดการเป่าฝุ่น แล้วก็เช็ดทำความสะอาดตัว ฝุ่นที่เกาะออกให้ค่ะ ช่างจัดการทำความสะอาดแผงหม้อน้ำค่ะ ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์แป๊บน้ำยาแอร์ช่างจัดการถอดออกมาเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจัดการล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอก และเปลี่ยนหัวสอนเติมน้ำยาแอร์ให้ทั้งสองด้านค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนลูกยางโอริงตามข้อต่อต่างๆให้ใหม่ ช่างจัดการล้างความสะอาดชุดสายน้ำยาแอร์แป๊บน้ำยาแอร์ภายนอกค่ะ ล้างระบบภายในชุดสายน้ำยาแอร์ค่ะ จัดการถอดคอมแอร์ออกมาเรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวถอดจุดคัดแอร์
อยู่กับยิ้มนี่อ่ะ เร็วๆอ่ะอยู่กับยิ้มมา โอ้นะ
ในส่วนของแผ่นหน้าและมูเล่ก็เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนลูกปืนด้านในปัดหน้าเจือจานให้ค่ะ
นี่สีอะไร
ถ่ายน้ำมันคอมตรงรูถ่ายน้ำมันนะคะ ก็มีน้ำมันคอมออกมาพร้อม ยู วี ล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอกแล้วเดี๋ยวนำไปเช็ครั่วค่ะ ช่างจัดการเช็ครั่วคอมแอร์ค่ะ คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึม ก็เดี๋ยวจัดการประกอบชุดก๊าซแอร์และเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ ช่างจัดการยกหน้าปัดค่ะ หลังจากยกหน้าปัดออกมานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นพรมแบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวช่างจัดการดูดฝุ่นทำความสะอาดให้พร้อมกับติดตะแกรงกันหนูกันแมลงช่องลมวนภายนอกเข้าในรถให้ค่ะ ในส่วนของตู้แอร์ก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างแกะออกมาค่ะ ช่างจัดการแกะตู้แอร์ออกมาเรียบร้อยค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์ที่มีแต่เศษฝุ่นเศษดิน เศษปีกแมลงต่างๆนะคะ อุดตัน ก็เดี๋ยวนำออกมาและนำไปเช็ครั่วค่ะ ก็ในส่วนของเปลือกตู้แอร์ต่างๆนะคะ ก็จัดการล้างความสะอาดฝุ่นที่ก่อออกให้ค่ะ และเปลี่ยนประเก็นฟองน้ำให้ใหม่ ช่างดึงตู้แอร์ออกมาก็จะเห็นสภาพตู้แอร์ได้ชัดเจนค่ะ และเห็นคราบ ยู วี ที่มีการรั่วซึมชัดเจน เดี๋ยวนำไปเช็ครั่วค่ะ เช็ครั่วตู้แอร์ของรถ Nissan X-Trail ค่ะ เจอตู้แอร์รั่วชัดเจน แล้วก็รั่วรุนแรงค่ะ บริเวณจุดที่มีคราบ ยู วี สรุปคันนี้ตู้แอร์รั่วค่ะ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนเซตอะไหล่ตู้แอร์ให้ใหม่ เซตอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้รถ Nissan X-Trail คันนี้ค่ะ ก็จะมีเปลี่ยนแผงแอร์พร้อมกับตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกข้างๆแผงแอร์ เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ Expansion Valve ใหม่ กรองแอร์ ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมให้ใหม่ เปลี่ยนลูกยาง O-ring ตามข้อต่อของระบบแอร์ เดี๋ยวลงไปดูเซตอะไหล่ใหม่ใกล้ๆค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ที่แนะนำให้เปลี่ยนใหม่นะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบที่ร้านนะคะ ก็จะมีอะไหล่ทั้งสองแบบ ก็คือแบบแผงแอร์แท้นะคะ ที่ตัวไส้กรองไดเออร์ไม่สามารถเปลี่ยนได้ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเชื่อมปิดมาให้แน่นหนา เพราะว่ารถรุ่นนี้นะคะ ก็ถ้าตามสเปคเมืองนอกก็ ตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ก็ยังใช้งานได้เป็นแสนกว่าโล เพราะว่ารถเมืองนอกก็ ไม่ได้ ศูนย์บริการไม่ได้อยู่ใกล้ ไม่ได้อยู่ให้ service ใกล้ค่ะ และที่ร้านก็จะมีแผงแอร์อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเกลียวน็อตแบบนี้ที่สามารถเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์แบบนี้ได้ค่ะ ทำให้สามารถ service ได้ง่าย ตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก สามหมื่น โลค่ะ ตามตารางซ่อมบำรุงรักษาแอร์ ก็เหมือนรถ ตระกูลพวกเดนโซ่นะคะ ที่ผลิตอะไหล่ให้กับรถโตโยต้า อย่างเช่นตัว โตโยต้าคัมรี่ วีออส หรือว่ายาริสต่างๆค่ะ ที่สามารถถอดเกลียวแล้วเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ได้ สรุปคันนี้ลูกค้าเลือกแผงแอร์ที่สามารถเปลี่ยนไส้กรอง ไดเออร์ได้ค่ะ และมีเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ ตัวนี้ก็เลือกใช้ตู้แอร์มาตรฐานศูนย์นิสสันค่ะ มีเปลี่ยนตัว Expansion Valve ใหม่ให้หนึ่งตัว ตัว Expansion Valve ตามตารางซ่อมบำรุงรักษาแอร์ก็จะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น โลค่ะ เปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้หนึ่งชิ้น กรองแอร์ใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Protect Filter สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีค่ะ ถอดคอมแอร์ออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมใหม่ และคันนี้มีล้างความสะอาดคอมแอร์เช็ครั่ว แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนปาดหน้าเจียจานตัวชุดคัดแอร์ค่ะ เปลี่ยนลูกยาง O-ring ตามข้อต่อของระบบแอร์ใหม่ มีล้างระบบภายในชุดสายน้ำยาแอร์ใหม่ค่ะ และก็เปลี่ยนหัวสอนให้ด้วย ทั้งหมดนี้คือเซตอะไหล่ใหม่ อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ Nissan X-Trail คันนี้ค่ะ ช่างจัดการล้างความสะอาดเปลือกตู้แอร์ค่ะ ภายในรถก็ลงมือดูดฝุ่นทำความสะอาดให้ค่ะ รถ Nissan X-Trail ผ่านการใช้งานมา สองแสน กว่าโล ก็อยากแนะนำให้เปลี่ยนตัวมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำด้านหน้าค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีอยู่สองตัว เกิดใช้งานไปนะคะ นานๆ อะไหล่ตัวนี้หมดอายุการใช้งานหรือว่าหยุดทำงานก็ทำให้รถเสียอยู่ข้างทาง ต้องเรียกรถสไลด์ หรือว่ารถยก เพื่อที่จะเข้าศูนย์ เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวมอเตอร์ค่ะ วันนี้ก็แนะนำให้เปลี่ยนตัวมอเตอร์นี้พร้อมกับชุดตัวตู้แอร์แผงแอร์ค่ะ ช่างจัดการยก พัดลมออกมาค่ะ ช่างจัดการเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมใหม่เรียบร้อยค่ะ คันนี้เปลี่ยนพร้อมกันทั้งสองตัวค่ะ อายุการใช้งานของมอเตอร์พัดลมก็พอๆกันค่ะ เดี๋ยวช่างจัดการยกตัวพัดลมประกอบลงรถค่ะ
เปลี่ยนแผง คือเหมือนยกระบบใหม่ ไปดูเลย ครับเขาเปลี่ยนไปเลย อย่างตู้เนี่ย จะเริ่มหมดอายุตรงเนี้ยกันนี้ก็เหมือนกันตู้หัว ตู้หัวอันนี้ตู้หัวนะครับอันนี้ก็เหม็นเนาะแต่ทุกอย่างนี่ก็นัดคิวเข้ามาเพราะว่า เวลามันทำเนี่ยมันต้อง
เช็ครั่วแผงแอร์ใหม่รถ Nissan X-Trail ค่ะ แผงแอร์ใหม่ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบแผงแอร์ใหม่ลงรถได้ค่ะ เช็ครั่วตู้แอร์ใหม่ของรถ Nissan X-Trail ค่ะ ก่อนจะประกอบตู้แอร์ใหม่ลงรถก็ต้องเช็ครั่วหรือว่า คิว ซี กันก่อนค่ะ ถึงจะเป็นของใหม่ก็ต้องเช็ครั่วหรือว่า คิว ซี กันให้แน่ใจก่อนประกอบลงรถค่ะ ตู้แอร์ใหม่ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบได้ค่ะ ช่างจัดการประกอบตู้แอร์ลงเปลือกเรียบร้อยค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนประเก็นฟองน้ำเปลือกตู้แอร์ให้ใหม่ เดี๋ยวจะได้ยกประกอบลงรถค่ะ ในส่วนของภายในรถช่างจัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถให้เรียบร้อยค่ะ ก็ติดเป็นตะแกรงแบบนี้ยังสามารถใช้ลมวนภายนอกเข้าในรถได้ปกติค่ะ ก็ติดกันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามีเคสกรณีที่ใบไม้เข้าในรถไปตกใน blower ทำให้ blower เสียงดัง หรือว่าตัวหนูเข้ามาในรถทำรังคลอดลูกในรถนะคะ ก็ตายส่งกลิ่นเหม็น ทางร้านก็จัดการติดให้ทุกคันนะคะ ที่ยกหน้าปัดออกมาแบบนี้ ภายในก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ ด้านนอกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดตรงปัดน้ำฝนด้านหน้าค่ะ ช่างจัดการประกอบในส่วนของตู้แอร์ลงหน้าปัดเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวยกประกอบลงรถค่ะ
ปิดประตูตุ่ม
ช่างยกหน้าปัดประกอบลงรถค่ะ ในส่วนของตัวชุดคลัตช์แอร์จัดการปัดหน้าเจียจานตัวแผ่นหน้าและมูเล่ให้เรียบร้อยค่ะ ด้านในก็จัดการเปลี่ยนลูกปืนให้เรียบร้อยค่ะ ตัวลูกปืนก็เลือกใช้ลูกปืนมาตรฐาน เจแปน ของ เอ็น เอส เค ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบตัวชุดคลัตช์แอร์ลงคอมได้ค่ะ คอมแอร์ของรถ Nissan X-Trail ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำมันคอมใหม่พร้อมกับ ยู วี เช็ครั่วค่ะ ช่างจัดการเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ รถ Nissan X-Trail ปี สองพันสิบห้า ช่างจัดการประกอบอะไหล่ใหม่ลงรถเรียบร้อยค่ะ ภายนอกด้านหน้าก็จะมีเปลี่ยนแผงแอร์ใหม่หนึ่งแผงพร้อมกับตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกข้างๆแผงแอร์ค่ะ เปลี่ยนมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำใหม่ทั้งสองตัว ถอดคอมแอร์ออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เปลี่ยนลูกปืนปัดหน้าเจือจาน เติมน้ำมันคอมพร้อม ยู วี ใหม่ค่ะ ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์แป๊บน้ำยาแอร์ทุกเส้น ถอดล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอก เปลี่ยนลูกยางโอริงตามข้อต่อต่างๆของระบบแอร์ให้ใหม่หมด พร้อมกับเปลี่ยนหัวสอนด้าน low และด้าน high ให้ใหม่ค่ะ ในส่วนของภายในรถก็มีถอดประกอบหน้าปัด เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ Expansion Valve ใหม่ พร้อมกรองแอร์ใหม่หนึ่งชิ้นค่ะ ตอนนี้ช่างก็จัดการประกอบหน้าปัดให้เรียบร้อย พร้อมกับเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ รถ Nissan X-Trail ปี สองพันสิบห้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ จะเห็นว่าการทำงานของเครื่องยนต์เดินเรียบ หลังจากเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำใหม่ทั้งสองตัวพัดลมทำงานปกติค่ะ เสียงการทำงานของคอมแอร์เงียบ ค่าการทำงานเดินเบาเปิดฝากระโปรงรถ ค่าด้าน low อยู่ที่ สามสิบ high อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถือว่าความร้อนของระบบแอร์ไม่สูงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ ห้า องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาค่ะ ลงมาได้ที่ สี่ องศา คอมแอร์ตัดที่ สี่ ภายในรถซ้ายขวาปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ สิบแปด องศาค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ ห้า องศา อุณหภูมิรอบๆในห้องโดยสารอยู่ที่ สามสิบ องศาค่ะ ค่าความร้อนของระบบเครื่องยนต์อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ รถเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จตอน สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที ช่างจัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ด้าน low และด้าน high ให้ครบทั้งสองด้านค่ะ ระบบน้ำทิ้งแอร์หยดลงใต้ท้องรถปกติค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์ด้านหน้าให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมาดำมากๆค่ะ จะเป็นเศษฝุ่นเศษดินที่อุดตันแผงหม้อน้ำนะคะ เซตอะไหล่เก่าของรถ Nissan X-Trail ค่ะ ก็จะมีแผงแอร์พร้อมกับตัวไส้กรองไดเออร์ที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะแผงตัวนี้ก็ตั้งแต่แผงติดรถ เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นตู้แอร์เก่าพร้อมกับตัว Expansion Valve กรองแอร์และลูกปืน มอเตอร์พัดลมหม้อน้ำสองตัว และลูกยาง O-ring ตามข้อต่อของระบบแอร์ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่เก่าของรถ Nissan X-Trail ค่ะ